รูปแบบวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนไปจะไม่ปักหลักที่อโศกคือจะมาเคลื่อนที่ราชประสงค์เนี่ยค่ะ
เราพยายามที่จะสร้างรูปแบบใหม่ โดยการผสมผสานจากจุดแข็งเดิม คือคาร์ม็อบ ซึ่ง สามารถจะทำให้พี่น้องออกมาร่วมแสดงพลังกันได้มาก แล้วแต่ละครั้งที่ทำคาร์ม็อบเราสรุป ภารกิจกันว่า มีการขยายตัวในเชิงปริมาณมีรถมีคนออกมาเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าคาร์ม็อบเนี่ย พาคนข้ามพ้นข้อจำกัดเรื่องโควิดมา ส่วนเมื่อมีการจัดกิจกรรมชุมนุมกันบนท้องถนน ก็ยังเห็นพลังผู้คน แต่ก็พบว่า เรื่องโควิด -19 ยังเป็นประเด็นสำคัญ ที่คนเขารู้สึกกังวล ในการที่จะแสดงพลังเข้าร่วม ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไป จึงจะ สร้างโมเดลใหม่ จะมีการชุมนุมอยู่ที่แยกอโศกด้วย แล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนรถยนต์ ผ่านแยกอโศกด้วย เพื่อที่จะดูว่าการผสมกันระหว่างคาร์ม็อบกับคนม็อบ มันจะทำให้เรา มีการต่อยอด เป็นรูปแบบการแสดงพลังครั้งใหญ่ นัดต่อไปยังไงบ้าง กำลังจะมีการนัด แสดงพลังขับไล่พลเอกประยุทธ์ ครั้งสำคัญในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ดังนั้นวันสองวันนี้ จะเป็นการผสมสูตร โดยใช้อโศกเป็นฐานที่มั่น วันพรุ่งนี้ก็จะมีขบวนมอเตอร์ไซค์ ที่เขาตอบรับแล้วว่าจะเข้าร่วม แล้วก็จะมีขบวนต่างๆที่กำลังประสานงานที่จะเข้ามาร่วมอีก คิดว่าภายในสัปดาห์นี้ จะได้เห็นรูปธรรม ที่ชัดเจนของ รูปแบบการชุมนุมและก็ขับเคลื่อนต่อไป ดังนั้นเมื่อมันเป็นการต่อสู้ ฝ่ายรัฐบาลเขามียุทธวิธียังไงก็ว่าไป ฝ่ายประชาชนเราก็ต้องมียุทธวิธีของเราเหมือนกันในการที่จะออกแบบรูปแบบใหม่ๆ ให้การแสดงพลังของประชาชนมันทำได้ เราใช้อโศกเป็นฐานที่มั่น เพื่อต้องการสะสมกำลัง แล้วก็สร้างรูปแบบในการแสดงพลัง แล้วก็จะยกระดับเป็นการกดดันพลเอกประยุทธ์ อีกอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่า ในช่วงเวลานี้อย่างที่เรียนนะครับว่า มันต้องให้พี่น้องประชาชน เขาได้เข้าใจ รูปแบบของการชุมนุม เขาได้เข้าใจรูปแบบของการมีส่วนร่วม เอาตรงนี้ให้ชัดกันเสียก่อน2 วันที่ผ่านมาผมกับทีมสรุปภารกิจประเมินกัน เราพอใจเราเห็นพัฒนาการ นัดแรกกับนัดที่2เราเห็นการเพิ่มขึ้นในเชิงปริมาณเราเห็นการมีส่วนร่วมของคนหนุ่มคนสาว ที่มาแสดงออกด้วยกันกับคนรุ่นใหญ่ เมื่อวานนี้ คนส่วนใหญ่ในพื้นที่ชุมนุมเป็นคนหนุ่มสาว แล้วมากันเป็นกลุ่ม กลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็มีกลุ่มนักเรียนก็มี กลุ่มที่รวมตัวกันเฉพาะขึ้นมาก็ให้เห็น ดังนั้น เราก็คิดว่าหลังจากนี้ เราก็จะลองกำหนด แนวทางกันขึ้นมา แล้วดูว่าแนวทางที่เราเลือกใช้มันจะมีพัฒนาการ ทั้งในเชิงคุณภาพและในเชิงปริมาณอย่างไรหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ อย่าใจร้อนครับใจเย็นๆเราได้เจอกันอีกแน่ เวลานี้การต่อสู้ของประชาชนน่ะ มันสู้กับสองเรื่อง หนึ่งก็คือสู้กับอำนาจรัฐ สองก็คือสู้กับสถานการณ์โควิด -19 ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือแสดงความมุ่งมั่น แล้วใช้ความคิด ระดมความคิด เพื่อที่จะพัฒนาการรูปแบบการชุมนุมให้ได้
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสาทของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือช่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
มีอะไรแขวน รัดเอวไว้หรือเปล่านั่น
และน้องผู้หญิงก็มาบอกว่าพี่ขาพี่ขาเดี๋ยวนักเรียนเลวเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็นึกไม่ออก ก็เอาไมค์ให้น้องเขาเลยว่าบอกน้องอธิบายเลยน้องจะทำอะไรว่าไปเลย พอเห็นห้อยตัวลงมาเนี่ยผมตกใจนะครับ ใจหาย พยายามนึกภาพว่าถ้าเป็นประยุทธ์ห้อยคอลงมาเนี่ยความรู้สึกมันจะขนาดไหน ประธานสภาที่ได้ยินว่ามีการแจกกล้วย แล้วไม่รีบจับให้มันขั้นให้ตาย แต่กลับใช้การตั้งกรรมการ สอบคนแฉแจกกล้วยเขาเรียกประธาน
ทีนี้ไอ้คนผิดปกติเนี่ยถ้ามันไม่มีอำนาจอะไรทั้งหลายนี่ก็ลำบากแต่โชคดีครับ คุณศิระเป็นแค่สสฮะ แต่คุณประยุทธ์นี่นะครับเป็นถึงนายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์นี่เป็นอย่างที่คุณณัฐวุฒิเคยพูดไว้ ประเทศเรานั้นกำลังเผชิญหน้ากับสองโรคร้ายด้วยกัน โรคร้ายที่หนึ่งคือโรคของโรคระบาดครับโควิดเป็นโรคระบาด ส่วนประยุทธ์นั้นเป็นโรคอุบาทครับพี่น้อง
เราคือเพื่อนกัน